อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันอังคารนะครับที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงยี่สิบ นาทีนะครับ นี่ไม้สามต้นพันยังมีอีกหลายต้นนะ ต้นสามหนึ่งนี่สวยเนาะ แดงพญาเพิ่มทรัพย์ ต้นที่สี่สิบของลูกค้ามีลูกค้ารับไปแล้วนะเมื่อคืนนะครับ ก็ทักมาตอนดึกแหละ บาง บางทีบางโตตอบช้าก็ขออภัยนี่ ต้นที่สี่สิบไปแล้ว นี่สามสิบเจ็ดนะครับ ชมพูผีเสื้อดอกกำลังมาเลยนะครับ มันมีบานไปแล้วดอกนึงแหละ เนี่ยมันโรยไปแล้ว นะครับ สามสิบแปดก็สวยแดงดอกใหญ่ตัวนี้ที่ดอกใหญ่ๆเป็นปื้นๆเนี่ย สามสิบสามก็สวย นี่สามอ่ะยี่สิบเจ็ดนี่สตาร์พิงค์นู่น ตัวนี้สวยมากเลยนะยี่สิบห้า นะครับ สวย นะครับ แล้วก็มีแดงพญาเพิ่มทรัพย์อยู่หลายต้น ก็ดูคลิปเมื่อวานแล้วกันนะครับ ใครชอบก็ยังมีอีกหลายต้น มีกี่ต้นเนี่ย โอ้ มีไม่ถึงสิบต้นสินะครับ เพราะว่ารวมที่สั่งเมื่อคืนแล้วก็เดี๋ยวต้องถอนคืนเนี่ย เหลือไม่ถึงสิบต้นนะ ลูกค้าท่านใดต้องการก็ทักมา สามสิบเอ็ด สวยจริง แล้วก็ตอญี่ปุ่นทรงสูง อ๋อ ต้นที่สามยังไม่มีของใครนะครับ ต้นที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ยต้นเนี้ยที่เป็นชมพูซับจะเอ้ย ที่เป็นชมพูผีเสื้อเนี่ย ต้นที่สามนี่ยังไม่มีของใครนะ โอ้ยสุดๆเลยนะครับ นะครับเนี่ยพอพออากาศมันเริ่มเข้าสู่อย่างเงี้ย มีแสงมีแดดมีอะไรเนี่ยร้อนๆแรงๆเนี่ยดอกมันจะมาดีเนี่ยชมพูผีเสื้อดอกใหญ่ นี่ดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูนะ ให้โดนแสงนะมันโตชอบให้ดูตอนโดนแสงแดด เพราะว่ามันมันมันเห็นของมันเห็นความจริงไงแสงไฟนีออนแสงอะไรมันช่วยไม่ได้หรอกมันมันมันไม่ไม่ใช่เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงเลยเนี่ย สวยมากต้นที่สามนี่ตอญี่ปุ่นทรงสูง ต้นที่สี่ก็สวย แดงดอกใหญ่เนี่ย นี่ก็สวย นะครับ อันนี้เป็นม่วง ใช่ไหมไอ้ม่วงไอ้ม่วงมงคลม่วงมหามงคลใช่ไหมเนี่ย เนี่ยครับ เดี๋ยวนะครับ เนี่ยตั้งแต่วันเสาร์มาเนี่ยมันไม้มันเริ่มทยอยดอกเสีย อันไหนบานได้ก็บานอันไหนเสียก็เสียไปเพราะว่าฝนมันตกหนักนะ แล้วมันกว่าจะมีแดดมาอะไรก็ล่อไปวันอาทิตย์ละนะครับ มันก็ต้องยอมรับสภาพอ่ะ เนี่ยต้นที่เจ็ดก็สวยนี่สวยสวยมากเลยนะครับ อันนี้ก็มีอีกประมาณสิบต้นมั้ง ก็บางตัวก็ list ไว้แหละบางตัวก็จดไว้แหละต้นไหนลูกค้ารับแล้วต้นไหนยังอยู่นะครับใครจะรับก็ มาดูหาคลิปไม่เจอก็บอกบางโตอันนี้ตอญี่ปุ่นทรงสูงก็ สามต้นพันสองนะค่าส่งหนึ่งร้อยต้นเดียวก็ห้าร้อย เห็นป่ะดอกทยอยมาแล้วนะครับนี่ แล้วใครจะเอาไม้เหมาเนี่ยที่บางโตขายสิบต้นสองพันเนี่ยค่าส่งช่วยก็ได้ไม่ช่วยก็ได้นี่เนี่ย นะครับดอกมันยังไม่ติดนะครับนี่เต็มเลย นะครับนี่สวยมากเลย นี่นี่คาร์เนชั่นคาร์เนชั่นอันนี้มีกี่สี อันนี้มีหนึ่งสีมีสองสีนะครับนี่ เนี่ยขายห้าร้อยเองเนี่ย โคตรสวยมาก โคตรใหญ่เนี่ยดูดิ <coughs> อ่ะมาดูต้นใหญ่ นี่อันนี้รอแดงอุดมทรัพย์นะครับ ต้นเนี้ยบางโตยังไม่ไม่อยากเปิดราคาบางโตจะดูให้มันให้มันเต็มฟอร์มซะหน่อย นะครับเพราะว่าเพราะว่ามันมีมันเป็นหน้าหน้าทองด้วยนะสวย นะครับดูกิ่งเนี้ยให้มันแน่นกว่านี้สักหน่อยนะบางบางตัวบางโตเกรงใจถ้าลูกค้าถ้าลูกค้าก็ถามบางโตมาหลายคนนะต้นนี้ทรงสวยนะจะเอาบางโตบอกว่ากิ่งเนี้ยมันมันเพิ่งจะตรงนี้มันฝ่อไป มันเพิ่งจะติดไงบางโตก็เกรงใจ ก็รอนะครับ ก็รอเพราะว่าทรงมันสวยมากมันเสียบสวยอ่ะ นะครับ มันเสียบสิบกิ่งแล้วก็สวยอ่ะเนี่ยทรงมันได้มามันสูงใหญ่มันสวย ดอกกำลังมาเลยแล้วทรงมันสูงใหญ่ แล้วไม้มันกลมดีด้วยอ่ะเนี่ยดูดิเอาฝั่งนี้เป็นหน้าไม้ก็สวยนะเนี่ยนะครับหน้าโหนกดี นะครับเอาฝั่งนี้เป็นหน้าไม้ก็สวยมันได้หน้าหน้าทองไงมันแค่ติดแค่กิ่งเนี้ยเนี่ยมันเป็นกิ่งที่ฝ่อไป นะครับก็ รอก่อนละกันรอให้มันเข้าฟอร์มมากกว่านี้อีกหน่อย แต่ใครจะเอาก็ทักมาหลังไมค์นะก็บางโตขอไว้สี่ห้าพันแหละนะครับเนี่ย นะบางโตขอไว้นะห้าพันนั่นแหละเออเพราะว่ากิ่งเนี้ยมันมันไม่ไม่ยังไม่เรียบร้อยไง นะครับก็บางโตก็ต้องรอเนี่ยเห็นปะเนี่ยถ้าเราเสียบแบบแบบปกติอ่ะเนี่ยกิ่งกิ่งไหนใหญ่บางโตก็จะเบิ้ลเสียบสองลงไปอย่างนี้ นะครับไม่ได้ไม่ได้อย่างเงี้ยมันทำไม้ ไม้แบบรายละเอียดสูงไม่ได้เพราะว่ากิ่งมันไม่ได้แล้วก็ทรงมันรายละเอียดมันไม่ได้อะเราได้แค่นี้ก็คือแค่นี้อันนี้ไปเลี้ยงให้ใหญ่แล้วกันเนี่ยดูดิ ม่วงมหามงคลนี่ สวยเนาะขอสองพันไม่ติดกิ่งหนึ่งนะครับไม่ติดกิ่งนี้ไปเสียบเพิ่มเอา นะครับม่วงมหามงคลโอ้ดอกสวย ดอกสวยมากต้นใหญ่ นะครับและนี่ก็เป็นขาวล้วนนี่ก็ขอสองพันนะครับขาวล้วนตัวเนี้ยขาวดอกใหญ่อะขาวดอกใหญ่ อันนี้ก็ขาวล้วนขาวดอกใหญ่อันนี้เป็น ขาวน้ำหวานนี่ นะครับอันนี้ก็ขอสองพันต้นมาเริ่มเลยค่าส่งต้นละสองร้อยนะบางโตลืมไปค่าส่งต้นละสองร้อย นะครับแล้วก็นี่แดงพญาเพิ่มทรัพย์ต้นนี้โอ้ยต้นนี้นี่ ไม่มีคอมเมนต์คือตำหนิไม้ทุกต้นมันมีตำหนิหมดแหละถ้ามันจะตำหนิถ้าเราจะตำหนิต้นไม้อะนะมีหมดแหละเพราะไม้มันธรรมชาติอะมันมีตำหนิทั้งนั้นอะ เนี่ยดูดิทรงเป็นนาฬิกาทรายเลยยืนสวยมาก นะครับต้นนี้ขอหกพันค่าส่งก็สามร้อยเนาะ ใหญ่จัด นะครับต่อได้นิดหน่อยนะครับสวยบางโตไม่ไม่มีข้อตำหนิสำหรับต้นนี้คือบางโตชอบลีลารากเขาแต่ตอนนี้บางโตพยายามทำรากใหญ่ๆแต่ว่าบางต้นมันเป็นอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบเก็บไว้เนี่ย เนี่ยถ้าลูกค้าไปก็ อย่างเงี้ยเขาทำมาหากินอยู่เนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าดอกมันไม่มีบางโตก็จะเอากิ่งเอารากเส้นเนี้ยออก นะครับเผยเนี่ยรากเส้นเนี้ยจะเอาออกนะครับรากพวกอย่างเงี้ยบางโตจะเอาออกให้มันเหลือเน้นๆนะครับแต่นี้มันดูมันจะดูระเกะระกะไปหน่อยแต่ว่าเพราะว่าไม้มันเพิ่งยกเนี่ยก็ยกขึ้นมาเนี่ยเห็นเห็นเนี่ยยกเท่านี้ยกให้เห็นเลยแล้วก็มีในดินอีกครึ่งนึงนะต้นนี้ใหญ่จริงแต่มันให้ดอกบางโตยกได้แค่นี้ นะครับเพราะสูงกว่านี้เดี๋ยวใบดอกมันจะทิ้งเพราะมันร้อนจัดเกินขอหกพันค่าส่งมาให้บางโตสามร้อยจะต่อราคาก็นิดนิดหน่อยหน่อยเนาะ แต่ต้นเนี้ยไฮไลท์มันอยู่ที่สองสองสามต้นเนี่ยคือแบบเนี่ยเห็นป่ะนี่เพิ่งรดน้ำเสร็จ ดอกมันชุ่มใจมากเลย ดอกมันชุ่มใจ ตอนเนี้ยคือลูกค้าทักถามต้นเนี้ยเยอะนะครับเราบางตัวก็พูดไม่ปิดบังแหละนะครับ ลูกค้าติดไอ้กิ่งที่หกเนี่ยคือบางพอดีว่าบางโตดันบางโตไม่ชอบไม่ชอบมุมมิบอ่ะไม่ชอบหมกเม็ดอ่ะก็คือว่าอันนี้มันมีหกกิ่งนะ คือบางคนเขาไม่ชอบเลขหกเขาก็แบบว่าทำยังไงก็ตัดออกแต่มันจะเหลือช่องไฟเยอะนะเหลือช่องว่างเยอะก็รอหน่อย ทีนี้แหละมันก็เข้าแก๊ปท่านลูกค้าที่แบบโอ้ถ้ามันต้องตัดออกนี่มันก็เป็นรอยมันอะไรอย่างนี้ก็ลดราคาได้ไหมล่ะจะซื้อ แม่บางโตก็แม่แม่ <laughs> มันกลายเป็นข้อคอรหาที่แบบลูกค้าได้ทีต่อราคาทันทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่เนี่ยอันไหนดอกมันไม่ได้ก็เด็ดออก นะ บางโตก็ยังคือบางโตไม่ได้ไม่ได้เอออห่อหมกอะไรกับใครนะบางโตเอามาคิดดู นะครับ คือถ้าถ้าจะต่อลงมันมีต่อลงหมื่นมาสามเจ้านะก็บอกว่าเดี๋ยวเขาต้องไปตัดกิ่งนั้นออกแต่ไม่ต้องตัดให้นะเดี๋ยวไปตัดเอง คือต่อลงหมื่นหนึ่งส่งฟรีบางโตบางโตบอกบางโตไม่ไหวหมื่นหนึ่งส่งฟรีไม่ไหว นะครับบางโตบอกเลยนะครับเพราะว่ามันทำมามันใช้เวลาก็ที่อย่างที่คุยเมื่อคืนแหละ มันสองปีกับแปดเดือนน่ะกว่าจะได้โชว์แบบเนี้ยนะครับสองปีกับแปดเดือนนี่เฉพาะตั้งแต่ตัดตรงนี้นะ นะครับสองปีกับแปดเดือนเนี่ยตั้งแต่ตัดตรงนี้นะรอล่าเรียกล่ากิ่งเนี่ยทำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยให้เห็นดอกอันเนี้ยคือสองปี อันเนี้ยมันเกินสองปีแปดเดือนอยู่แล้วแต่อันเนี้ยประมาณสองปีแปดเดือนเพราะว่าอันเนี้ยมันเสียบนานแล้วนะครับเสียบแรกๆเลยแหละแต่ไม่ได้เอามาเพราะว่าไอ้ติดไอ้ตรงหกกิ่งเนี่ยแหละเลยเอาเอาไอ้ที่มันเป็นแบบโป๊ะโป๊ะเชะเชะมาก่อนแล้วก็ไปหมดแล้วด้วย นะครับ ก็เอาอย่างนี้ละกันใครจะเอาต้นเนี้ยบางโตขอมือเออบางโตขายหมื่นสามใช่ไหม มันติดไอ้กิ่งที่หกเนี่ยแม่มันเป็นเข้าช็อตท่านลูกค้าเลยบอกว่าถ้า ถ้าไม่มีกิ่งที่หกอะเอาไปแล้วแต่มันมีกิ่งที่หก มันไม่เข้าทรงตรงไหน คือเออบางโตเข้าใจแหละนะครับแต่ว่าที่บางโตทำไว้ให้มีเพราะว่า ช่องไฟมันห่างแต่เราก็บางโตก็ทำกิ่งบนให้เป็นเลขเฮงเลขเลขเลขสวยนะเลขดีนะ นะครับแต่เขาบอกว่ากิ่งหลักหกอ่ะ เขาไม่อยากได้เลยแล้วเขาต้องมาคือไม่ชอบอ่ะต้องมาตัดอีกแต่บางโตไม่ต้องตัดให้นะเดี๋ยวจะเอาไปตัดเองบางโตก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไม่ชอบกิ่งแต่ว่าไม่ให้บางโตตัดแต่เดี๋ยวจะเอาไปตัดเอง บางโตก็บอกเดี๋ยวบางโตตัดออกให้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้อง ถ้าหากได้หมื่นหนึ่งส่งฟรีก็จะเอาบางโตก็บอกไม่ไหว นะครับจากหมื่นสามเหลือหมื่นหนึ่งลดทีสามพันแล้วก็ส่งฟรีค่าส่งแม่งต้องมีสี่ร้อย นะครับก็ อ้าวใครจะให้ บังโตขอหมื่นหนึ่งพันละกัน นะครับค่าส่งมาให้บังโตสามร้อยละกันนะครับเนี่ยต้นเนี้ยต่ำกว่านี้บังโตไม่ไหวนะเท่ากับบังโตลดไปสองพันเลยนะ นะครับไม้ไม้ไม้แบบนี้ลดราคาอย่างนี้มันก็โอ้โหเหนื่อย นะครับ ก็นี่แหละบังโตถึงบอกว่าถ้าบังโตมุมมิมุมมิไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยบังโตก็อยู่สบายๆแหละแต่ว่าบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องให้ลูกค้าเห็นเพราะว่าไม้แต่ละต้นมันจะมีลักษณะ เนี่ยถ้ากิ่งเนี่ยมันใหญ่มันใหญ่เท่ากิ่งเนี่ยถ้าถ้ากิ่งเนี่ยมันใหญ่เท่ากันนะบังโตไม่ไม่ไว้หรอกไอ้ไอ้กิ่งที่หกเนี่ยแต่ว่าด้วยความที่กิ่งหลังมันเล็กกว่าบังโตก็ต้องไว้เพราะว่าไม่ให้ช่องไฟมันห่างมากนี่เห็นไหมนี่ช่องไฟมันจะห่างนี่ประมาณนี้ อันเนี้ยที่ห่างมากเพราะว่าเนี่ยกิ่งเมนมันมาประกบพอดีมันโอเคอยู่นะครับแต่อันนั้นมันมันกลายเป็นเหมือนคนฟันหลออ่ะเหมือนคนฟันหลอก็ต้องก็ต้องเอาไว้แต่ว่าลูกค้าบอกไม่ชอบเลยก็เอาออกได้ครับแล้วก็รอกิ่งนี้หน่อย นะครับมันก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับแต่ว่าเสียบข้างบนนะเสียบไว้สวยงาม นะครับก็เอาอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าหลายคนพูดถึงเรื่องกิ่งที่หกพอบางโตบอกกิ่งที่หกมีกิ่งที่หกลูกค้าก็จะทักมาอยากได้แหละชอบแหละแต่มันมีกิ่งที่หก ก็มีเจ้าหนึ่งบอกว่า ถ้าให้หมื่นหนึ่งส่งฟรีก็จะเอาแต่ว่าไม่ต้องตัดกิ่งที่หกออกนะเดี๋ยวเอาไปตัดเอง บางโตบอกบางโตตัดให้เลยเดี๋ยวบางโตจะได้เอามาชำบอกไม่ต้องตัดเดี๋ยวเขาไปตัดเองก็ไม่ไม่ไม่ไรไม่เป็นไร นะครับก็ได้หมื่นหนึ่งพันนะครับหมื่นหนึ่งพันขอค่าส่งสามร้อยนะต้นนี้ได้เต็มที่แล้วต่ำกว่านี้ไม่ไหวเพราะว่าค่าเลี้ยงดูมันนานแล้วก็นี่นี่นี่ เนี่ยพอบานนี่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 แรกแรกเลยแรกแรกเลยนี่เหลืองแล้วพอบานได้สักสองวันนี้มันจะเป็นชมพูอย่างนี้เลย อ่ามันจะไม่เหมือนต้นนู้นต้นนู้นจะเป็นชมพูชมพูเมื่อตอนจะโรยแต่ต้นนี้เป็นชมพูนี่นี่ เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นชมพูนี้เลยอันนี้เป็นชมพูตั้งแต่นี่วันที่สองเลย อันนี้จะจะชมจะหวานกว่าต้นแรกที่ณรงค์รับไปนะต้นแรกจะจะเหลืองสว่างกว่าแต่ต้นนี้จะมีชมพูสว่าง นะต้นนี้ต้นนี้ตอนจบจะเป็นชมพูอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนโรยจะเป็นชมพู ชมพูหวาน ตอนขึ้นตอนขึ้นต้นจะเหลืองแล้วก็วันที่สองก็จะเป็นอย่างนี้แล้วนะครับแต่ต้นนู้นวันที่สองยังเป็นอย่างนี้อยู่ อ่าต้นนู้นพอสี่ห้าวันถึงจะเป็นแบบนี้ นะครับนี่อันนี้แปดกิ่ง นะครับส่วนทรงเอาดีอันนี้ได้หน้าใหญ่ใจโตรากฐานมั่นคงแน่นหนาแปดกิ่งอ่ะหยินหยางพอดีส่วนทรงองเอวแต่งพุ่มแต่งทรงเว้นช่องไฟโป๊ะเป๊ะ ปลาล่ำปลาเหลือปลาเหลือปลาหลาอันนี้ขายสามเออหมื่นสาม นะครับ มีตัดรากมีตัดรากหน้านะเพราะรากมันในนี้ใช้ไม่ได้อันนี้ยังไม่ยกนะอันนี้คือบอกตรงๆเลยยังไม่ยกนี่ยกขึ้นมาแค่นี้ อันนี้คือเห็นเท่าไหนก็อยู่ในร่องสวนคือเท่านี้เลยนะเนี่ย เนี่ยอยู่ในร่องสวนคืออย่างนี้เลย อย่างนี้จริงๆเลยนะครับเนี่ย นะครับ ก็เนี่ยคือคือไม่ได้ยกเพราะว่าดอกมันกำลังมาสวยก็เลยไม่ยกนะครับเพราะว่าตัดรากตัดอะไรพอยกแล้วนี่เต็มแน่นมาก เอาไปก็ เดี๋ยวรอหมดดอกเนาะค่อยค่อยยกค่อยแต่งเพราะว่าบางตัวตัดรากเส้นนี้แต่งไว้เรียบร้อยแล้วแหละ นะครับก็ไม่ โอ้แต่อันนี้มันสวยสวยเว้นช่องไฟนี่การเว้นช่องไฟโป๊ะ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 สังเกตดิไม้ลงสนามเนี่ยเห็นปะอย่างเพชรอีสานเออเพชรพันล้านเห็นปะไม้เขาลงสนามเขาจะมีเว้นช่องไฟเว้นอะไรนี่แหละนี่คือสไตล์เดียวกันแล้วคนทำก็คนเดียวกัน นะครับคนทำก็คนเดียวกันนี่นะครับสวย <coughs> ม่วงดำม่วงไต้หวัน สี่พัน ค่าส่งสามร้อย แล้วก็ต้นนี้สิบกิ่ง อันนี้มีหน้าหน้าทองเห็นเห็นเล่นไหมเนี่ยพอมันโดนแดดเราจะเห็น สวยอันนี้พอได้ละอันนี้ได้ละนะครับนี่ ขอ หกพัน อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยรายละเอียดเยอะ ไม้รายละเอียดเยอะ ไซส์นี้ขอ หกพัน ต่อราคาได้นิดหน่อยนะ หกพัน ค่าส่งสามร้อย กระถางหกปี๊บเต็ม นะครับนี่ นะครับขอ หกพัน ต้นนี้ก็ขอ หมื่นสามพัน เนาะ นะครับ หมื่นสามพัน ค่าส่งสามร้อยแดงอุดมทรัพย์อันนี้เข้าพุ่มเข้าทรงและรอ รอเต็มฟอร์ม เนี่ยเห็นปะเนี่ยแผลที่ตัดเนี่ยมันค่อยๆเนี่ยเห็นปะผิวมันเริ่มสมานละ เนี่ย นะครับอันนี้คือบางโตจะดึงให้เห็นบางคนบอกโอ๊ยมันจะเป็นอะไรไหมมันไม่เป็นไรหรอกครับมันก็แห้งไปอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะสมานเป็นเนื้อเดียวกันอีกปีสองปีก็จะสมานก็จะออกงานได้แล้วไม้พวกเนี้ยรายละเอียดสูงเนี่ยไม่ได้ว่าทำเสร็จแล้วใช้ได้เลยนะเนี่ยเห็นปะมันต้องรอเนี่ยเห็นปะเนี่ยนี่หายแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอเขาสมานกันมันจะเป็นแบบนี้ เราจะไม่รู้เลยว่าว่าตรงเนี้ยเป็นรอยตัดมันจะเป็นเนี่ยเห็นปะเขาจะตัดไป พวกนี้พวกนี้การตัดเนี่ยมันจะมีวิธีการตัดแล้วตัดยังไงอ่ะพอเรียกกิ่งขึ้นมาแล้วพอ พอแผลเขาหายดีมันจะกลืน นะครับบางโตก็กว่าจะได้เท่านี้ก็ ก็ต้องต้องเรียนรู้กันนานอ่ะนะครับต้องเรียนรู้กันนานเนี่ยเห็นปะเนี่ยเนี่ย เนี่ยต้องก็ปล่อยไว้นะครับเนี่ยเห็นปะพอนั้นเขาจะกลืน นะครับนี่ทรงเรือนะมีอยู่ต้นเดียวนะครับก็ บางโตตั้งแต่ทำไม้มาก็ได้ทรงเรือสองต้นนะพี่ติงรับไปแล้วต้นหนึ่งก็มีต้นนี้ต้นหนึ่งพี่ติงนี่ ได้ทรงเรือไปนะครับมันหายากมันเรือโบราณอันนี้คือแต่งเห็นป่ะดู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 จังหวะกิ่งดูจังหวะกิ่งเนี่ย ดูการเว้นช่องไฟเนี่ย ถ้าใครที่เดินงานประกวดเดินอะไรหรือว่าดูไม้รายละเอียดสูงก็จะรู้ว่าอันนี้คือไม้ทำรายละเอียดสูงอันนี้ก็เหมือนกันครับ หมื่นสามพัน นะครับโป๊ยเซียนมีนะครับโป๊ยเซียนหกต้นห้าร้อยค่าส่งก็ หนึ่งร้อยบาทส่งทั้งกระถางนะมีทั้งเหลืองล้วนชมพูล้วนขาวล้วนตอนนี้ยังมีนะครับแดงล้วนแดงล้วนชมพูเข้มล้วนก็มี นะครับแล้วก็คะสีคะลายคะแบบคะดอกก็มีนะครับใครจะเอาก็ทักทายมาหกต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบ เห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนี่ มาแววนี่ มาแววนี่ เนี่ย มันจะไม่ยาวเท่าไหร่นะแต่ว่ามันได้ได้ดอกใหญ่สวย เนี่ยก็ขอสามร้อยไว้ก่อนรวมค่าส่งอันนี้อันนี้สีจะโทนเหลืองอันนี้ดอกเพิ่งมา ขอสามไว้ก่อนสามร้อยไว้ก่อนรวมค่าส่งนะเนี่ยส่งทั้งกระถางนะนะครับไปเป็นกอเลย นะครับก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากมาย นะครับวันนี้ก็ขายเท่าที่มีก่อนเนาะนะครับส่วนไม้เหมาอ่ะใครจะเอาไม้เหมาเนี่ยเนี่ยไซส์เนี่ยหกต้นพันเนี่ย เนี่ยไซส์เนี่ยหกต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับหกต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อย เอ่อสิบสิบสามเอ่อรับสองชุดแถมหนึ่งต้น นะครับรับสองชุดแถมหนึ่งต้นแล้วก็อันนู้นเหมือนกัน นะครับต่อญี่ปุ่นทรงสูงมันมีเท่านี้แหละนะครับเก้าหกต้นพันค่าส่งหมื่นร้อยเหมือนกันรับสองชุดแถมอีกแถมให้สองต้นนะครับมันมีเท่านี้แหละ นะครับก็ขายเท่าที่มี นะครับก็ ครบถ้วนสมบูรณ์เนาะ อันนี้อันนี้ลงแล้วลงไว้หมดแล้วนะครับทุกอย่างลงไว้หมดแล้วเนาะ นะครับก็ชอบอะไรแบบไหนก็ทักทายมา แล้วก็ต้นใหญ่ๆอ้อต้นใหญ่ๆเออลูกค้าถามต้นใหญ่ๆก็ยักษ์ซาอุมีต้นนั้นอีกต้นเดียวครับเนี่ยขอห้าพัน โอ้ยนี่ อันนี้ไปใส่กระถางเมตรได้เลยนะครับต้นนี้ ไปของคุณพี่อะไรอ่ะเนี่ยสายบัวใช่ไหมใหญ่มากเขาบอกว่าไปใส่หาต้องหากระถางเมตรใส่เพราะเขามีกระถางแปดสิบเซนใส่ไม่ได้ติด นะครับแล้วก็ต้นนี้กำลังถอนนี่ ใหญ่มาก โตถึงบอกว่าถอนมามันใหญ่มันเยอะมันโอ้โห คุ้มอ่ะนะครับคุ้มไม่ต้องกลัวหรอกซื้อไม้บางโตแล้วจะแบบได้ได้น้อยเนี่ยดูดิขนาดไม่โดนแดดนะ รากเขาสวยโขดเขาสวยสีสันเขาสวยสีทองเลย อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็ต้องไม่ขึ้นกระถางเมตรนะเผลอๆเมตรไม่พอด้วยเมตรจะแน่นด้วยเพราะว่าเนี่ยยังไม่ได้โชว์เลย เนี่ยขอห้าพันยักษ์ซาอุเหมือนกันไม้ไม้โบราณอะทรงก็จะเป็นเลี้ยงให้ใหญ่อลังการอย่างเดียว นะครับแล้วก็ต้นนี้ เพชรพันล้านต้นนี้ก็ขอหมื่นห้าพอเนี่ย ผิวจริง นะครับไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์ไม่ต้องอะไรเลยผิวจริงนี่ขอหมื่นห้าพอ นะครับบางโตจะเอาคือมีลูกค้ารับไปอ่ะต้นใดต้นหนึ่งอ่ะนี่ก็เหมือนกันหมื่นห้าพอทรงสวยเนี่ยไม้ไม้ลงสนามเนี่ยเขาจะมีเห็นปะ ดูดูดูนี่เด็ดูช่องไฟเขาดิ นะครับ เราจะรู้ได้อะว่ามันมันเนี่ยเห็นปะจะมีการตัดเว้นช่องไฟเห็นไหม ดูแค่นี้ก็รู้แล้วมันไม่ใช่ไม้แบบทั่วไปที่เลี้ยงกัน ไม่ใช่นะครับเนี่ยดูดิ การเว้นช่องไฟการเปิดหน้าไม้เห็นปะ เนี่ยไม้ที่ลงสนามเนี่ยเนี่ย เนี่ยระดับถ้วยพระราชทานอ่ะทำไมเขาต้องมีการเปิดหน้าไม้ไม่ได้เลี้ยงเป็นกลุ่มกออันนี้มันดูเหมือนกลุ่มกอแต่ไม่ใช่นะเขาจะแบ่งนี่นี่พุ่มหนึ่งนี่พุ่มหนึ่งเห็นปะตรงกลางพุ่มหนึ่งนี่ นี่ ลูก เนี่ยพี่ๆเพื่อนๆจะเห็นเลยเขาจะแบ่งกลุ่มชัดเจนน่ะเห็นไหม นะครับนี่ตรงกลางอันนี้เมนไม่ใหญ่แต่ว่าเขาจะทำเป็นกลุ่มขึ้นไปแล้วไม้พอมองจากข้างบนมันจะเป็นกลม แล้วเขาจะมีหน้าไม้นี่เขาเปิดหน้าไม้ดูไล่ราก นี่ นี่นี่คือ เนี่ยงานที่มันเป็นระดับประเทศอะถ้วยพระราชทานอย่างเงี้ยเขาจะประมาณนี้กัน เนี่ยเห็นปะไม้เปิดหน้าไม้ดูดิ ซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นลำใหญ่ๆแต่เป็นกลุ่มเห็นปะเขาจะแบ่งเซตเนี่ยเว้นช่องไฟดูหน้าไม้ตรงขึ้นไปเห็นเมนนี่ก็เหมือนกันหน้าไม้ตรงขึ้นไปเห็นเมน นะครับนี่คือรายละเอียดของคนทำไม้รุ่น รุ่นระดับอาจารย์นะครับไอ้ไม้รุ่นใหม่ที่ลงสนามก็จะเป็นตีพุ่มทรงบูมตัดรากทำอะไรไม่อันนี้รากธรรมชาตินะเนี่ย แล้วดูเดี๋ยวเขาแต่งรากได้ขนาดนี้เนี่ยสีเดิมๆเขา นะครับเนี่ยเนี่ยบางโตขอหมื่นห้ามายกไปเองนะ ถ้าส่งไม่รู้อ่ะค่าส่งเท่าไหร่ส่งยังไงยังไม่รู้เลยนะครับเพราะว่าขนส่งคงจะไม่ไหวมันต้นใหญ่ เอาไปใส่ก็เมตรห้าสิบนะรากมันเยอะถ้าเบียดก็เมตรยี่สิบก็จะเบียดนะครับเนี่ยใครจะเอาก็ทักมา บางโตจะเอาต้นเนี้ยมันใหญ่เกินแล้วสองต้นเนี้ยไม่ว่าต้นไหนตรงนั้นขายไปจะต้องมีสองต้นเนี้ยหนึ่งในสองต้นเนี้ยถูกยกขึ้นไปไว้ห้าสิบ เมตรห้าสิบ อันนี้ก็ราชินีสายคงประทานนะครับโอ้ยสวยมากดูโขดดิเนี่ยขนาดไม่ต้องโดนอันนี้อยู่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะ เนี่ยดูดิโขดเขายังสีสันสวยบางตัวจะเลี้ยงไม้บางตัวมันจะไม้มันจะสีโขดสวยคือเฮงๆไว้ก่อน นะครับก็ใครชอบก็ทักทายมา สวย นะครับนี่ขอแปดพัน ชฎาเพชร โอ้ย เต็มทรงเต็มฟอร์มใช้ได้นะครับชฎาเพชรสวย ดูดิ คอไม้สั้นไปหน่อยเพราะมันใหญ่มากไงนี่มันโตทำไว้ตั้งแต่เล็กนะตั้งแต่เขา เขาเล็กๆเลยอะนะครับเนี่ยทำไล่ไล่รากไล่กิ่งรากธรรมชาติดูดิกิ่งนอนธรรมชาติไม่เคยโดนลวดเลยนะครับ แล้วดูใบเป็นเขาแกะอยู่แล้ว นะครับกินปุ๋ยขี้ไก่ ได้สวยอย่างเงี้ยปุ๋ยขี้ไก่ฮอร์โมนพอละสองอย่างไม่มีปุ๋ยแพงๆครับไม่ใช้ปุ๋ยแพง นะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับชอบต้นไหนแบบไหนก็ทักทายมารายละเอียดเรียบร้อย นะครับก็ชอบอะไรทักทายมาอ้อ โครงการไม้ ให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายยังมีนะครับวันนี้ก็ส่งไปเจ้าหนึ่งนะ นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย แค่เพียงคุณ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายทักมาว่าเอออยากได้ต้นไม้ นะครับลูกหลานไม่ค่อยมีสตังค์ตัวตัวคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ค่อยมีสตังค์ นะครับแต่อยากได้ต้นไม้ไปเลี้ยงให้มีความสุข นะครับบางโตก็จะไปให้สองต้นอย่างนั้นไปทั้งกระถางด้วยออกค่าส่ง อี เอ็ม เอส ให้ด้วยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเพียงทักมา ทักมาใน ไลน์ แอท Little Garden นะครับอยู่ข้างล่างสั่งต้นไม้ก็ ไลน์ แอท Little Garden นะ นะครับสั่งต้นไม้ ไลน์ แอท Little Garden นะครับก็ทักมาบอกมามา มา มาบอกกันนะครับว่าอยากได้เพราะว่าพ่อแม่บางโตไม่อยู่แล้วปู่ย่าตายายก็ไม่อยู่แล้วนะครับบางโตไม่มีโอกาสให้เขาได้เห็นสิ่งที่บางโตสรรสร้างมาสวยๆงามๆขนาดนี้ ไม่มีโอกาสได้แล้วเขาไม่มีโอกาสได้เห็นเพราะนั้นสิ่งที่บางโตตั้งใจจะทำให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเห็นมันไม่ได้แล้วนะครับเพราะนั้นก็ พ่อแม่นะครับปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับที่มีสตังค์น้อยคนที่รวยอยู่แล้วหรือมีตังค์อยู่แล้วหรือลูกหลานดูแลให้ตังค์ซื้อต้นไม้อยู่แล้วไม่ต้องนะ นะครับไม่ต้องนะไม่ใช่คอนเซปต์นะตัวตัวท่านเองรู้ดีนะ นะครับ ไม่ใช่เห็นแต่ของฟรีคือ มันต้องมีคุณธรรมจริยธรรมอ่ะอันนี้บางโตให้สำหรับคนที่เขาสตังค์น้อยแต่อยากมีต้นไม้เลี้ยง นะครับไม่อยากรบกวนลูกหลานนะครับแล้วก็เป็นเป็นคนที่ไม่ได้มีรายได้อะไรนะครับแต่จะอยากจะแบบอยากได้ต้นไม้เลี้ยงถ้าไปขอลูกหลานก็เขาก็หาเช้ากินค่ำอยู่แล้ว ก็ไม่อยากรบกวนนะครับก็ทักมาบอกบางโตไอคนที่แบบมีตังอยู่แล้วแต่ว่า ไม่ได้ลำบากอะไรแต่อยู่บ้านเฉยๆแล้วบอกไม่มีตังมันมีมันมีนะครับอันนี้บางโตไม่พูดถึงแหละทำดีได้ดีทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีอ่ะคุณธรรมจริยธรรมนะบางโตบางโตให้บางโตถือว่าให้พ่อแม่ให้ปู่ย่าตายายได้ไปดูแลได้ไปเห็นสิ่งที่บางโตทำนะครับถ้าพ่อแม่บางโตเห็นก็จะมีความสุขแหละนะครับแต่เขาไม่มีโอกาสแล้วบางโตก็ ก็ ก็นั่นแหละ ฝากพ่อแม่ปู่ย่าตายายท่านอื่นให้เห็นแล้วกันก็เหมือนอีกท่านหนึ่งที่บางโตขอเอ่ยนามคือแม่อ้อยนะครับแม่อ้อย ได้มาดูต้นไม้นี่ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ไม่อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นมันเป็นเรื่องที่ มันมีค่าทางใจอะนะนะครับก็ใครจะเอาก็ทักมาแล้วกันสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ